ขอเชิญท่านสาธุชนท่านทั้งหลายที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนที่มีความชอบในคลิปบทสวดมนต์นี้ฝากท่านทั้งหลายให้กดไลค์ที่ปุ่มนี้และถ้าท่านอยากเผยแพร่ให้กดแชร์ตามดังรูปที่ปรากฏอยู่นี้และถ้าท่านทั้งหลายต้องการติดตามคลิปบทสวดมนต์ของเราทุกคลิปให้กดติดตามที่ปุ่มนี้ดังรูปรวมไปถึงให้กดรูปกระดิ่งท่านจะได้ไม่พลาดคลิปบทสวดมนต์ของเราทุกคลิปก่อนใครและขอให้สาธุชนท่านทั้งหลายจงประสบความสำเร็จบุญหนุนนำด้วยเทอญไปรับชมคลิปบทสวดมนต์ต่างๆได้เลยครับ บทสวดพระคาถาบูชาอัญเชิญบรมครู หมอชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากผู้ใดได้กล่าวสรรเสริญคุณแห่งพระคาถานี้จะบังเกิดมีอานุภาพป้องกันสัพพโรคสัพพภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นผู้ไม่มีโรคอันเป็นลาภอันประเสริฐซึ่งหาได้ยากนักหรือหากท่านใดกำลังเจ็บป่วยไข้ก็สามารถฟังบทสวดภาวนานี้ได้ให้บังเกิดอานุภาพหายป่วยไข้โดยไวนั่นเอง เมื่อท่านทั้งหลายพร้อมแล้ว ว่านะโมไปพร้อมๆกัน3จบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโม ชีวะโก สิระสาอะหังกะรุณิโก สัพพะสัตตานัง โอสถะ ทิพพมันตัง ปะภาโส สุริยาจันทัง กุมารพัจโจ ปกาเสสิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อโรคา สุมะนาโหมิ โอมนะโม ชีวะโก สิระสาอหังกะรุณิโก สัพพะสัตตานัง โอสถะ ทิพพมันตัง ปภาโส สุริยาจันทัง กุมารภัจโจ ปกาเสสิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อโรคา สุมะนาโหมิ โอมนะโมชีวโก สิระสาอหังกะรุณิโก สัพพะสัตตานัง โอสถะ ทิพพมันตัง ปภาโส สุริยาจันทัง กุมารภัจโจ ปกาเสสิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อโรคา สุมะนาโหมิ โอมนะโมชีวโก สิระสาอหังกะรุณิโก สัพพะสัตตานัง โอสถะ ทิพพมันตัง ปภาโส สุริยาจันทัง กุมารภัจโจ ปกาเสสิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อโรคา สุมะนาโหมิ โอมนะโมชีวโก สิระสาอหังกะรุณิโก สัพพะสัตตานัง โอสถะ ทิพพมันตัง ปภาโส สุริยาจันทัง กุมารภัจโจ ปกาเสสิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อโรคา สุมะนาโหมิ โอมนะโมชีวโก สิระสาอหังกะรุณิโก สัพพะสัตตานัง โอสถะ ทิพพมันตัง ปภาโส สุริยาจันทัง กุมารภัจโจ ปกาเสสิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อโรคา สุมะนาโหมิ โอมนะโมชีวโก Sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatha dibbamantaṃ pabhāso suriyacandaṃ kumāraphajjo pakāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo Jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatha dibbamantaṃ pabhāso suriyacandaṃ kumāraphajjo pakāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo Jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatha dibbamantaṃ pabhāso suriyacandaṃ kumāraphajjo pakāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังหรือได้สวดจนครบแล้ว ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โรคร้ายที่ทำลายความสุขและชีวิตของท่านทั้งหลาย ให้กลับมาเป็นปกติ สุขภาพแข็งแรง ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ